ณใจกลางป่าไผ่อันเขียวชอุ่ม ใกล้กับวัดเก่าแก่ที่ระฆังดังกังวาน ก้องกังวานไปทั่วหุบเขา ฮ่า เสียงตะโกนกึกก้องฟ้าดินของโกคูดังกึกก้อง พลังออร่าสีทองพวยพุ่งท่วมท้น ร่างกายของเขาพุ่งทะยาน กระแทกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง หมัดเท้าเหวี่ยงวาดอย่างบ้าคลั่ง เขากำลังฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง พลังงานมหาศาลสั่นสะเทือนพื้นดิน จนกระทั่ง จู่ๆท้องฟ้าเบื้องหน้าก็ฉีกขาดออก ปรากฏรอยร้าวสีม่วงครามขนาดใหญ่ คล้ายประตูมิติที่กำลังบิดเบี้ยว ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่หยุดการฝึก เขาพุ่งเข้าไปอย่างไร้ความลังเล แสงวาบเจิดจ้ากลืนกินร่างของเขาไป ขณะเดียวกันที่ตลาดน้ำอันคึกคักด้วยผู้คนและเรือพายหลากสีสัน โดราเอมอนกำลังง่วนอยู่กับการซ่อมแซมเครื่องเปลี่ยนภาษาที่โนบิตะทำตกน้ำ เด็กชายตัวเล็กๆ ดูไม่สบายใจกับความวุ่นวายรอบตัว โดราเอมอนถอนหายใจพลางงึมงำ โธ่โนบิตะเอ้ย แย่แล้วสิ ทันใดนั้น แรงสั่นสะเทือนรุนแรงก็ถาโถมเข้าใส่ เสียงตลาดเงียบกริบไปชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องไปยังท้องฟ้าที่ฉีกขาด แสงสีทองเจิดจ้าพุ่งทะลุรอยร้าวลงมา ร่างหนึ่งร่วงหล่นลงกลางเรือพายขายขนมหวานดัง ปุ้ง ข้าวเหนียวมะม่วงกระเด็นกระดอน โกคูลืมตาขึ้น มองไปรอบๆอย่างงุนงง ในชุดฝึกฝนสีส้มคุ้นตา ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เขาเอ่ยเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ โกคูลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว กวาดสายตาไปรอบตัวอย่างฉงนฉไง ผู้คนในตลาดต่างส่งเสียงฮือฮา บ้างก็หวาดกลัว บ้างก็ประหลาดใจ สวัสดีครับ โดราเอมอนทักทายด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร แต่โกคูเพียงแค่เอียงคอ อะไรนะ เขาตอบกลับด้วยภาษาที่ไม่คุ้นเคย โดราเอมอนเปิดกระเป๋าสี่มิติหยิบวุ้นแปลภาษาออกมา ก่อนจะป้อนให้โกคูอย่างระมัดระวัง ลองกินดูนะ นี่จะช่วยให้คุณเข้าใจภาษาพวกเรา โกคูเขียวตุยตุยอย่างไม่ลังเล ทันทีที่วุ้นลงท้อง ดวงตาเขาก็เบิกกว้าง โอ้ เสียงนายชัดเจนขึ้นเยอะเลย นายเป็นใคร แล้วที่นี่คือที่ไหนกัน โดราเอมอนอธิบายว่าเขาคือหุ่นยนต์แมวจากอนาคต และประตูมิติที่โกคูผ่านมานั้นเกิดจากความผิดปกติของมิติเวลา โนบิตะชี้ให้เห็นว่ารอยร้าวบนท้องฟ้ายังคงอยู่ มันยังไม่หายไปเลย แสดงว่ามิติยังไม่คงที่ เสียงระฆังวัดโบราณดังขึ้นจากไกลๆ เพิ่มบรรยากาศขลังให้กับสถานการณ์ โกคูหันไปมองทิศทางของเสียงระฆังด้วยความสนใจ มีพลังงานบางอย่างอยู่ตรงนั้นด้วย เขาพึมพำ พวกเขามุ่งหน้าสู่บริเวณวัดโบราณที่โกคูสัมผัสถึงพลังงานได้ ระหว่างทางผ่านทุ่งนาสีเขียวขจี โกคูอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความสงบเงียบ อากาศที่นี่สดชื่นดีจัง เขาเอ่ยอย่างกระตือรือร้น โดราเอมอนอธิบายว่าวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนับถือมายาวนาน เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าปรำปรา เมื่อไปถึงโกคูก็รู้สึกถึงพลังงานที่แรงกล้าขึ้น มันไม่ใช่พลังการต่อสู้ แต่เป็นความรู้สึกสงบและลึกลับ ภายในวัดมีเจดีย์สีทองอารามและรูปปั้นพุทธศิลป์โบราณมากมาย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะคิกคักแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมมืด พร้อมกับการเคลื่อนไหวแปลกๆของเครื่องบูชาที่ลอยได้ เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ โนบิตะร้องอุทานด้วยความตกใจ ชายชราคนหนึ่งที่กำลังกวาดลานวัดอยู่รีบเข้ามา นั่นมัน ผีกระสือ มันชอบมาเล่นซนแถวนี้เวลามีพลังงานแปลกๆมาปั่นป่วน เขาพูดด้วยน้ำเสียงกังวล ผีกระสือปรากฏกาย ร่างโปร่งแสงพร้อมแสงสีเขียววูบวาบ ลอยไปมาอย่างว่องไว มันไม่ใช่ศัตรูที่สามารถชกต่อยได้ โกคูพยายามปล่อยพลังคลื่นเต่าเล็กๆเพื่อไล่มัน แต่ผีกลับทะลุผ่านไปได้ง่ายๆ แถมยังแอบขโมยไฟฉายย่อส่วนของโดราเอมอนไปอย่างรวดเร็ว โดราเอมอนหน้าซีด แย่แล้ว นั่นมันของสำคัญสำหรับซ่อมประตูมิตินะ ผีกระสือหัวเราะคิกคักแล้วพุ่งหนีเข้าไปในป่าไผ่ โกคูพยายามจะไล่ตาม แต่ผีก็หายตัวไปในพริบตา โดราเอมอนวิ่งกระหืดกระหอบตามไป เดี๋ยวก่อนโกคู มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะจับต้องได้ง่ายด้วยกำลัง ทั้งสองเริ่มหงุดหงิดกับความไร้ประสิทธิภาพในการรับมือกับผีตนนี้ พวกเขาไม่เคยเจอศัตรูที่จับต้องไม่ได้มาก่อน พวกเขาต้องหาทางแก้ปัญหาที่ต่างไปจากการต่อสู้แบบปกติ สถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ เมื่อผีกระสือที่ได้รับอิทธิพลจากพลังมิติที่รั่วไหล เริ่มสร้างความปั่นป่วนกับหมู่บ้านใกล้เคียง มันทำให้ข้าวของลอยได้ สัตว์เลี้ยงตกใจวิ่งหนี และที่แย่ที่สุดคือ มันไปแอบกินผลไม้จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน ทำให้พืชผลเริ่มเหี่ยวเฉา โอ้ย ไม่นะ ผลไม้ที่เราจะใช้ในงานบุญ ชาวบ้านต่างส่งเสียงคร่ำครวญอย่างสิ้นหวัง โดราเอมอนพยายามใช้ปืนยิงแสงหยุดเวลา แต่ผีก็หลบลีกได้ราวกับรู้ล่วงหน้า มันเร็วเกินไป โดราเอมอนรู้สึกหมดหนทาง ถ้าไม่มีไฟฉายย่อส่วน เราก็ซ่อมประตูมิติได้ยาก แล้วโกคูจะกลับบ้านได้ยังไง เขารู้สึกท้อแท้ โกคูกำหมัดแน่น ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากชกต่อยหรือเนี่ย เขารู้สึกผิดหวังในตัวเอง แต่ต้องมีวิธีสิ ทันใดนั้นหลวงปู่ผู้ชราของวัดก็เดินออกมาจากโบสถ์ ท่านมองดูความวุ่นวายด้วยรอยยิ้มอย่างใจเย็น ผีกระสือตนนี้ไม่ใช่ผีร้ายกาจหรอกนะโยม มันเพียงแค่หลงทางและตื่นตระหนกกับพลังที่ไม่คุ้นเคยเท่านั้น ท่านอธิบาย มันเป็นพลังงานจากโลกอื่นที่ทำให้มันเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งต่างๆเป็นของเล่น หลวงปู่ชี้ไปที่ต้นไม้ที่ถูกทำร้าย มันไม่ได้เจตนาจะทำร้าย หากเรารู้จักให้และเข้าใจ สิ่งที่ดูเหมือนศัตรูก็อาจจะไม่ใช่ศัตรูเสมอไป หลวงปู่แนะนำให้พวกเขาจัดเตรียมเครื่องบูชาเล็กๆน้อยๆ และสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับผีกระสือ จงมอบความเมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง แล้วสิ่งดีๆจะกลับคืนมา คำพูดของหลวงปู่ทำให้โดราเอมอนและโกคูฉุกคิดขึ้นได้ว่า บางปัญหาไม่สามารถแก้ไขด้วยกำลังหรือเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ต้องใช้ความเข้าใจและเมตตาธรรมด้วย โกคูและโดราเอมอนตัดสินใจทำตามคำแนะนำของหลวงปู่ พวกเขาร่วมกันจัดหาผลไม้ที่เหลือและดอกไม้สดมาวางเป็นเครื่องบูชาที่ลานวัด โดราเอมอนใช้เครื่องขยายเสียงจากใจเพื่อสื่อสารความประสงค์ดียังผีกระสืออย่างจริงใจ โกคูหลับตาลงรวบรวมจิตใจ พลังงานรอบตัวเขาเปลี่ยนจากความเกรี้ยวกราดเป็นการแผ่เมตตาที่บริสุทธิ์ ผีกระสือปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ดูเหมือนจะลังเลกับพลังงานเมตตาที่แผ่ออกมา โกคูยื่นมือออกไปอย่างช้าๆ แสดงความจริงใจว่าไม่ได้คิดร้าย ผีตนนั้นเริ่มลดความเร็วลง แล้วค่อยๆลอยมาวางไฟฉายย่อส่วนคืนให้โดราเอมอน ก่อนจะรับผลไม้และดอกไม้ที่เตรียมไว้ จากนั้นรอยร้าวบนท้องฟ้าก็เริ่มหดตัวและหายไปอย่างช้าๆ เมื่อผีกระสือได้รับความสงบ พลังงานจากมิติอื่นก็ไม่ถูกรบกวนอีกต่อไป เมื่อประตูมิติปิดสนิท โกคูก็รู้ว่าถึงเวลาที่เขาต้องกลับ โดราเอมอนมอบเข็มกลัดสื่อสารให้เขา นี่จะช่วยให้เราติดต่อกัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีก โกคูยิ้มกว้าง ขอบคุณนะโดราเอมอน นายเก่งจริงๆ ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเยอะเลย เขาหันไปมองหลวงปู่ ขอบคุณครับท่านที่ให้คำแนะนำอันล้ำค่า ก่อนจะกระโดดขึ้นฟ้า พุ่งทะยานกลับสู่จักรวาลของเขา ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวการผจญมิติอันน่าจดจำ โดราเอมอนและโนบิตะยืนมองจนร่างของโกคูหายลับไปในหมู่เมฆ โนบิตะหันมาถาม แล้วถ้าโกคูมาอีก เราจะทำอะไรกันดีล่ะโดราเอมอน โดราเอมอนยิ้ม แน่นอนสิโนบิตะ โลกของเรายังมีเรื่องราวและปริศนาอีกมากมายให้ค้นหา
บางทีครั้งหน้าเราอาจจะไปหาโกคูที่ดาวไซย่าบ้างก็ได้นะ เสียงระฆังวัดยังคงดังกังวาน เป็นสัญญาณแห่งความสงบสุขที่กลับคืนมา พร้อมกับความหวังของการผจญภัยครั้งใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต